นี่ต้นคริสต์มาสของเราเสร็จแล้ว
แล้วก็มันมันมันเป็นสี
อ่าต่อไป เราจะ
เรียบป่ะ
เปิดไฟแล้วนะแตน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 
Tewnew Channel คริสต์มาส
สวัสดีค่ะเด
สวัส็ดีครับ
กๆ สวัสดีค่ะพี่เมย์ วันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย
เราจะมารีวิวต้นคริสต์มาสและ
ทำอันนี้ค่ะแล้วก็ทำอันนี้
โอ
ของตกแต่ง
เค
คริสต์มาส
เดี๋ยวจะมารีวิวต้นคริสต์มาสและของตกแต่งอ่า
นี่
นี่คือต้นคริสต์มาสของเราค่ะอ่าพี่ทิว พี่ทิวทำต้นคริสต์มาสก่อน นี่
เหมือนคริสต้นคริสต์มาสเลย
ใช่นี่ต้นคริสต์มาสของเรา ให้น้องทำด้วยลูกให้น้องทำด้วย
โอเคโอเคแบ่ง
อ่าช่วยกันช่วยก
มีด้วัย
น อ่า ตอนนี้เด็กๆกำลังนี่ค่ะ
มันสวยมาก
ดึงต้นคริสต์มาสออกใช่ มันสวยมากวันนี้เราจะตกแต่งต้นคริสต์มาส
แล้วก็ลูกแกะเลย ต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส
อ่าพี่ทิวกำลังทำต้นคริสต์มาสอยู่ค่ะ
อันนี้ก็ ต้อง ต้อง
การเอามันออกนี่ยาก
ต้องจะมี กล่องสะพายอันนี้
จากจุน
นี่ค่ะ เดี๋ยวรอพี่ทิว
แม่เด้อ
คร
อัยู่แก่เลย
บ ได้ นี่รอพี่ทิวทำต้นคริสต์มาสให้เสร็จกัน
แกะเลยนะ พี่จอยแกะเลย
เยเลย
ทำให้เท่ากันนะคะพี่ทิว
นะคะ ดูตรงนี้ด้วย ต้องแกะ
นี่ค่ะต้นคริสต์มาสของเราพี่ทิว
ต้องมีด้วยต้องต้องมีชุบศพ
อ่า นี่ค่ะ พี่ทิว
พี่จอยต้องมีชุบศพ
แกะต้นคริสต์มาสออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเย
นี่ดูได้นี่นี่
้ ต่อไปเราจะตกแต่งอะไรบ้าง
ตกแต่งอันนี้
อ่า ใช่
ตกแต่ง
อ่ะอันนี้ อันนี้ถืออะไรอยู่ลูก
ดูกินหมด
ไหนหันมาสิ ซานตาคลอส
กินข้าวพอ
ใช่
ดูกินต้นกินมาก
อือหือ
อ่า เดี๋ยวเราจะตกแต่งกันนะ
พี่จอยดูตังเม ดูตังไม่ชื่อ
ฮัลโหล
แล้วพี่ทิวมีอะไรบ้าง
อะไร พี่จอยดูตังไม่คืออะไร
โอ้
ไหน พี่เมย์ถือกระดิ่งค่ะ
แม่
ตังไม่ถือกระดิ่ง
ว้าว Merry Christmas เดี๋ยวเราจะตกแต่งกันค่ะ
ดูเย็นแล้วนี่
อ่า นี่ค่ะ เด็กๆกำลังตกแต่งอยู่เอ้ย อุปกรณ์มีอะไรมีอะไรบ้างลูกเนี่ย นี่อะไรครับ
เหมือนกัน
นี่คือกล่องของขวัญ
กล่อง
แล้วก็นี่คือนี่ค่ะ กระดิ่ง
อันนี้ก็กระดิ่ง
ใช่ นี่เป็นเหมือนลูกโป่ง
นี่ มัน
แล้วก็กับอันนี้อะไรลูกซานต้า นี่ก็ซานต้าซานต้าจิ๋ว
นี่ นี่
ซานต้าคลอสน่ารักมากเลย
นี่นี่มันมันมีนี่ด้วยมันว่า
ใช่ อันนี้กระดิ่งทอง
มันก่อได้
ใช่ แล้วก็นี่ค่ะ
นี่มัน
เขียนว่า Merry Christmas โอเค อ่า เด็กๆตกแต่งเลย
อันนี้แก่ไหม
ใช่ดูดูค่ะ
ก็ต้องไม่จะใส่เองมันสวย
อ่า อันนี้แขวนแล้วเหรอลูก
นี่ต้นกินกินมะจิ๋ว
อ่าพี่เธอกำลังแขวนอยู่
มันต้องไม่อยากใส่ด้วย
ได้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 
ต้องมันจะมาอยู่ข้างล่างบนนั้น
นี่ <laughs> พี่ทิว
ต้นกิน
ซานต้าคลอสตัวใหญ่อยู่ข้างบนค่ะ
นี่ แล้วก็ก็ดูนะ
ไหนเอานิ้วแขวนย่างเนี่ยแขวนเหมือนพี่ทิวไงลูก
มันเขียนแหละ
อ่านี่นี่เอานิ้วแขวนแขวนนี่ก็ได้ลูกนี่นี่นี่
มันเหมือนลูกกระตาเลย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันมันเหมือนลูกโป่งเลย
ไหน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  ว้า
อันนี้ก็มันเหมือนลูก
เออนิ้วแขวนอยู่
แม่แม่อยู่ไปเอามือมา
นี่ค่ะสีส้ม
ใช่อ่ะแขวนทุกคนแขวนค่ะ เด็กๆช่วยกันแขวนนะ
เห็นไหมแหละมาเอา
นี่แม่แม่ครับมัน
ไหนครับ
มันเหมือนลูกโป่งเลย
อ่าเหมือนลูกโป่งเลยอ่าค่ะ
มันเหมือนลูกโป่ง
นี่ก้อยก้อยกระดิ่ง
อาหารนะช่วยกันแขวน
ก้อยกระดิ่ง
อ่ากระดิ่งนี่ค่ะ
กระดิ่งกระดิ่ง
นี่พี่ทิวแขวนละ นี่พี่เมย์ก็ช่วยแขวนค่ะโอเคได้แล้วค่ะ
แล้วก็นี้นี่
เสร็จแล้วค่ะต้นคริสต์มาสของเราแนวนิวอยู่ไหนเนี่ย
วันนี้อยู่นี่
สวัสดีครั
อันนี้
บพี่ทิวอยู่ไหนสวัสดีครับนี่ค่ะ เด็กๆตกแต่งเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนดูก่อนมีอะไรบ้าง
นี่นี่ต้น มีต้น กินมะจิ๋ว
ใช่นี่มีระฆังด้วย
มี มีต้นกินมาใจด้วย
ใช่เอาหมุนดูนี่ค่ะ ต้นคริสต์มาสหมุนดูสิอันนี้หมุนว้าวสวยจังเลย
ว้าวต้นกินกินมาใจ
ใช่ อ่ะเราขาดอะไรไปนะอย่างหนึ่ง ขาดอะไรครับ อะไรเอ่ย
ไฟ
โอเค
ไฟ
ได้เดี๋ยวเราแกะไฟใส่ต้นคริสต์มาสของเราก่อนนะ มีอันนี้ด้วยนะต้นคริสต์มาสของเรานี่
นี่
นี่มีอันนี้ด้วย
ไม่กล่องสะพายด้วย
ใช่ นี่
โอ้มี
มีลูกบอลดิ้ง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 
นี่แหละ
ครับ
ตอนกินมาจิ๋ว
อ่ามีคลิมีซานต้าจิ๋ว
นี่ก็เป็นจ้าดอ
ซานตาคลอสจิ๋ว อ่านี่ซานตาคลอสใหญ่อ่าให้พี่ทิวใส่ไฟอ่ะพี่ทิวตกแต่งไฟครับ
เรียกใหญ่ด้วย แล้วก็เรียกใหญ่ด้วย
มาเนียวค่อยเปิดอันเนียวค่อยเปิดครับ นี่ต้นคริสต์มาสของเราเสร็จแล้ว
แล้วก็มันมันมันเป็นสี
อ่าต่อไป เราจะ
เรียกว่า
เปิดไฟแล้วนะแตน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  ว้าวสวยมากเลยอันนี้อันเนียวกดนะถ้าอันเนียวกดปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะมัน
ว้า เฮ้ย
ต้องมีด้วยต้องมีด้วย
จะกระพริบตามที่เรากด
นี่นี่แม่ดู
ว้าวสวย นี่ค่ะ มันก็จะกระพริบแล้วก็จะหยดอย่างนี้ให้พี่ทิวกดบ้างสลับกัน
ให้ตังไม่กด
อ่าให้พี่เมย์กดกันค่ะ นี่ค่ะจะมีที่กด
ได้ ได้ได้ไหมก็แป๊บทำไม
ว้า วว้าวสวย
อ้าวแล้ว ไหม
อ้าว
มันมีไฟด้วย
เห็นไหม เว้ย
ใช่นี่ไฟกระพริบค่ะ
ตัง
ไม่เอา
โอ้สวยมากเลย
ที่ตังเม
มาตัด
เอาไปซื้อมา
อ่า ใช่ แล้วพี่ทิวบ้างค่ะ โอ้ ว้าว
โอ้กระพริบเลย
ว้า
จะไปดูแมนมายังอ่ะ
ว สวย คืนนี้ซานตาคลอสจะมาไหม ซานตาคลอสจะเอาของขวัญมาให้เด็กๆไหมคะ เอามาให้หรือเปล่านะ เอามาให้หรือเปล่านะ
นู่น
งั้นเราไปนอนกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซานตาคลอสจะเอาของขวัญมาให้หรือเปล่า โอเคไหม อ่า
ป๊บแป๊บป๊บแป๊บป๊บแป๊บ
ได้ แป๊บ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 
ดีแม่
เนี่ยแม่แม่
แม่
ครับ
แม่ดูได้อ่ะ
ได้ครับ สวยมากเลย
อันนี้มันสวยไหมอ่ะ
ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ
ไหนสวยนี่ค่ะไฟ
ได้แล้วมันสามอะไร
อ่า อันนี้กดซิอันนี้กดซิ สวยมากเลย
มาป๊บแป๊บ
ครับ
ต้องไม่เอาอันนี้ใส่เลย
ใช่ค่ะ ใช่ สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้องๆด้วยนะ
ป๊บแป๊บป๊บแป๊บ
สำหรับวันนี้
ลาไปก่อนนะคะ
ซานตาคลอสน้อยทั้งสามลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย ป๊บแป๊บ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ และซับสไครบ์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ